ดีจ้ามื้อนี้ยายแววมาเที่ยวกว้านพะเยาจ้าเพราะว่าเพิ่นจัดซุ้มดอกไม้ ก็จะสวยงามไปอีกอย่างหนึ่ง งามจ้า ไอจีกับ อามอดกับตาแอดไปข้างหน้าพุ่นละ ผู้ใดสิมาเที่ยวก็มาเด้อจ้า ร่มรื่นนี่มีที่นั่งให้กินพร้อมนี่ นี่ก็เล่นกีตาร์ อากาศดีดีจ้า อากาศเย็นสบาย หน้าหนาวแต่ ยามมื้อแลงจั่งซี้ก็ บ่ทันได้หนาวปานใด อากาศอยู่ที่ยี่สิบสององศาจ้ะ อากาศเย็นสบาย สวยงามเด้อจ้า อยู่ใส่น้อไอจีหน่อย พุ่น พุ่นพุ่นคนหน่อยปู ปูบ่ใส่เบิ่งนั่นน่ะ งามเลยน่ะยืนหันยืนหันเออมืดมืดมาทางพี่ เออท่าเนี่ยแจ้ง เอาหันมากะ อันนี้ดอกอะไรอย่างกันล่ะ ยายแววก็ลืมซื้อแต่ก่อนมากมากปลูก บ่มีเวลาจ้ามัน สวยงามค่ะ
โอ้นี่กำลังจะบานเนี่ย ดอกอะไรเนี่ย
ไอจีจ๋า ไอจีจ๋าสวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าไอจี
ป๋า
ป๋าสวัสดีเจ้า
ป๋า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน เร็ว คนสวย ไปแล้วจ้า หาอายุ นี่กวานพะเยานะคะไม่ใช่เชียงราย แต่ละซุ่ม ก็จะงามจ้ะ ประมาณนี้แหละ กวานพะเยาจะมีสัญลักษณ์เป็นนกยูงจ้ะ นกยูงจุน ตื่นเต้นขนาดเลย
ตาเนี่ยถ่ายรูปตา
ไอจีตื่นเต้น ว้าวสันนะ ว้าวสวยงามค่ะ อยู่นี่บ่เขียนชื่อติด ว่าเป็นดอกอหย่างแน่ แต่สวยงามค่ะ <laughs> คนหน่อยเนอะ ย่านยังเลย ไอ้เอ้ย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 
ยางมันยางมันไม่อุ้ม
บ่ให้ไผอุ้ม บ่ให้ไผอุ้มพี่น้อง
มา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 
มามา หมาหมาหายท่าน หมาหายท่าน
มันไม่ยากหมา มา มา
หมาหายสั้นมัน อ้อล่อหลานกินนมเนี่ย บ่ทันได้เบิดพ่อกล้องเนี่ยมื้อนี่ จะดอกงามๆ บ่ยอมกินนมเนี่ยพี่น้อง คนหน่อย
มันมีมันมีทำนี่หลักสวนนะ
คนหน่อยยายแววบ่กินนมเลย ชีวิตคนพะเยา นั่น นั่งเรือเล่นจ้ะ
หยุดทั้งหัวใจ เดินต่อไปสัมผัสแสงดาวโอบกอดน้ำตา โอบกอดหัวใจ
อยู่ถึงพี่ก็คงจะบ่มีหยังละ
ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน
นี่ยามเมื่อคืนก็สิงามพี่น้อง ติดไฟ
อันนั้นมันสวนหลัก อันนี้มัน พุ่งไป
ไปจี้เห็นยังมาย่านเด้อ
ปลาตาย
เออป่าตายหลายหลาย เนี่ย
ปลากินปลาเนี่ย
พี่น้อง แต่นั่นป่านิ้นหลายขนาดเด้อ ปล่อยป่านิ้นหลายขนาด
ปลายังปล่อยนะ
ป่านิ้นเนี่ย
ปลานิ้นก็ของมาปล่อยหลายขนาดนั้นเนาะ
อืมเต็มแพทเลย แต่ป่าเนี่ยตายหลายขนาดเลย
จากแสนจากล้านโตก็ได้ อันนี้ป่าที่เขานี่ก็นี่
นี่จ้ะ
อืมห้ามลุกนะ
เขาปล่อยป่าครับ
มีจนหลายขนาดเลยป่านิ้น หัวฮิฮิฮิ ฮะไปแล้ว ว่าใครอยากให้ใครอุ้มนะพี่น้อง อยากเดินคนเดียว คนกับลายฮะ ไปละไปละลอดส้ม ว้าวแล้วว้าวว้าว
บอกคนอย่าเพิ่งกลับนะครับหรือเรามีของที่ระลึกให้นะเอาจริงทุกคนนะครับอย่าเพิ่งกลับนะครับ
ซุ่ม
อย่าเพิ่งกลับนะคะทุกคนได้ยินเสียงดนตรีแล้วใจเต้นตุบๆ
สวยงามจ้ะ คุ้มโตก
ใครอยากทำ
แล้ว
นาคำ
เพิ่มนะครับ ต้นกล้าตั้งหน้ายังว่างอยู่นะครับผมต้นหน้าเนี่ยมาได้เนอะ
ต้นแรกใช้สิ่งนี้คิดว่ามันจะแบบไม่ติดนะคะ เราจะมีต้นกล้าเหลือนะคะ สามารถทำเพิ่มได้นะคะ
ยังก็นี่ ไซไง อันนี้ก็อยู่หน้าพ่อขุนงามเมืองจ้ะ ตรงสัญลักษณ์ พญานาค นี่จ้ะ สวยงามพี่น้อง พ่อขุน พ่อขุนงามเมือง นี่ก็จะเป็นซุ้มจัดนิทรรศการต่างๆ สีชอบขนาด ไป แล้วมันจะโดนหน้า นี่อยู่หน้าพ่อขุนพ่อขุนงามเมืองค่ะ ถนนสายดอกไม้งามหิมกว้านพะเยา พี่น้องจ้า ปีนี้จัดอยู่หน้าพ่อขุนเลยจ้ะ สวยงามจ้ะ จ้าเบิ่งหมักสะสม
บัตรรับประทานอาหารขันโตกนะครับ ก็คือว่าเพียงแค่ท่านเดินมาในส่วนของบูธกรมชลประทานนะครับ
สวยงามมากค่ะ
แล้วก็
มีแต่ลูกใหญ่ๆบิ๊กๆนะคะ
ถ่ายรูปรีวิวเซลฟี่กับบริเวณบูธของเรานะครับแล้วก็โพสต์ลงในส่วนของสื่อโซเชียลมีเดียแล้วก็ติดแฮชแท็กในส่วนของ
พี่น้อง งามงามหน่วยบักใหญ่ด้วย
สามส่วนของเรานะครับแฮชแท็กแรกนะครับถนนสายดอกไม้งามริมกวานพะเยาแฮชแท็กที่สองนะครับคุ้มแปดเลี้ยวน้ำยั่งยืนแล้วก็แฮชแท็กที่สามนะครับกรมชลประทานนะครับหรือท่านใดที่อยากร่วมกิจกรรมแต่ว่าไม่รู้เกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารว่าจะต้องทำยังไงจะต้องพูดยังไงหรือถ่ายอะไรติดแฮชแท็กอย่างไรบ้าง
งามขนาดเลย งามขนาด อันนี้ลูกเล็กค่ะ อันนี้ลูกใหญ่
ก็แวะเข้ามาสอบถาม staff คอยให้คำแนะนำตลอดเวลาเพียงแค่ท่านเข้ามาร่วมกิจกรรมของเราเราก็พร้อมที่จะ
งามมาก มาพักมาพักมาพักกินอันอาหารกันก่อนจ้ะเมื่อยๆมาเด้อค่ะกินน้ำกันได้อย่างมาแน่
ตอนนี้นะครับรางวัลใหญ่ของเรายังไม่ออกนะครับ ทุกคนสามารถมาร่วมกิจกรรมได้นะครับ ไม่เสียตังค์นะครับเพียงแค่ท่านโพสต์รูปนะครับเพื่อรับหนึ่งสิทธิ์นะครับในการแลกบัตรรับประทานอาหารขันโตกบริเวณเวทีกลางนะครับมูลค่า
ได้ปลาทอด สองสองเท่านี้ได้
สองพันบาทนะครับ
อย่างเนื้อแพะ
นั่งได้หกท่านเลยนะครับสำหรับใครที่มากันทั้งครอบครัวก็นั่งได้เลยนะครับหกท่านนะครับ
ตุนแพะแล้วก็ได้ข้าวหมกเนื้อให้ตา
ตอนนี้กิจกรรมเรารางวัลที่หนึ่งยังไม่ออกนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น อ่า
รางวัลที่หนึ่งยังไม่ออกนะครับ
ทอดไข่ปลาสลิดจ้ะ
อยากให้ทุกคนมาร่วมกิจกรรมกันนะครับ ไม่ยากครับหนึ่งโพสต์หนึ่งสิทธิ์นะครับ ในการจับรางวัลครับหนึ่งโพสต์หนึ่งสิทธิ์นะครับ
อ่า อ่ะคลิปนี้คลิปนี้นะไอจีกับขอลาซ้ำนี่กันเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแววจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ถ้าเหลือห้าถ้าเหลือห้า เมื่อไหร่นะครับขอรีอีกรอบนะครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
ตอนนี้นะครับสิ่งสิทธิ์ในการสุ่มเหลือเก้าลูกนะครับหนึ่งในเก้า
สองเท่าได้กี่เขาแล้ว หิว
เลขหนึ่งครับ